สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำมังงะเหมือนเดิมค่ะ กับเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกดีนะคะ ซึ่งนางเอกของเราก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป ก็ใช้ชีวิตปกติแล้ววันหนึ่งถูก ใครก็ไม่รู้มาลักพาตัวไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะคะ ถูกลักพาตัวแล้วก็ไปขายในตลาดมืด ส่วนพระเอกของเรานั้นเป็นคุณชายของตระกูลตระกูลหนึ่งที่มีพี่ชายแต่พี่ชายแต่งงานแล้วไม่สามารถมีลูกได้ ก็เลยเหมือนกับบังคับพระเอกไกลๆ สุดท้ายพระเอกก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยประมูลได้นางเอกมา แต่ทั้งสองคนไม่ได้ผูกพันแบบว่าไม่ได้ผูกสัญญาทางอัลฟากับโอเมก้ากันนะคะ แล้วความรักของทั้งสองคนจะเป็นยังไง ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกดี มีภาค ภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอีกเรื่องที่เรียกว่าฟินมากๆเหมือนกันค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่สองนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นแนวความรักต้องห้ามระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ซึ่งนางเอกของเราอ่ะเป็นครูนะคะ เป็นคุณครูแล้วก็เป็นลูกลูกชายของผอ.โรงเรียนด้วย ซึ่งก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องสืบทอดตำแหน่งผอ.ต่อจากพ่อของนายเอก เพราะฉะนั้นนายเอกของเราต้องทำหน้าที่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความรับผิดชอบของตัวเองให้ดีที่สุด ซึ่งพระเอกก็เป็นเด็กเรียนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย เรียกว่าขาดเรียนเยอะสุด ปัญหานี้ก็เลยต้องให้นายเป็นคนจัดการจัดการหรือว่าแก้ไข ซึ่งนายของเราก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่พระเอกกลับมาตั้งใจเรียน แล้วก็ได้เกรดดีๆจบไปอย่างมีคุณภาพ ซึ่งพระเอกของเราก็ไม่ใช่นักเรียนธรรมดาทั่วไป เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นลูกเศรษฐี เพราะฉะนั้นไม่ตั้งใจเรียนแล้วไม่มีแรงจูงใจในการเรียน ซึ่งเด็กก็ต้องไปแก้ไขว่าทำไมเพราะอะไรพระเอกถึงไม่ตั้งใจเรียน เหตุผลคืออะไร แล้วความรักของทั้งสองคนจะเกิดขึ้นได้ยังไง ก็อยากไปติดตามดูนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกเหมือนกันค่ะ ถ้าสนใจจะทิ้งชื่อเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เคยฟังเรื่องนี้มาก่อนแล้วรู้สึกเหมือนคลิปเนี้ยตอนวันเนี้ยวันที่อัดเนี่ยเหมือนจะติดลิขสิทธิ์หรือว่าไม่ใช่ติดลิขสิทธิ์เหมือนผิดกฎของ YouTube ก็เลยมาอัดคลิปลงมาอีกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้หรือเปล่า